ตอนที่1136ทำเงิน แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะไม่รู้จักชายวัยกลางคนที่ไม่สวยตรงหน้าเขาแต่ตัวตนของเขาก็อยู่ที่นั่นช่างฝีมือระดับเซียน7ดาวไม่มีใครกล้าปลอมเรื่องนี้แม้ว่าสมาคมช่างตีเหล็กจะไม่มีสถานะสูงเท่ากับสมาคมผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องจักร แต่ประธานของสมาคมช่างตีเหล็กก็เป็นสมาชิกรัฐสภาของรัฐบาลกลางเช่นกันใช่ท่านอาจารย์เจิ้นหัวเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นสมาชิกรัฐสภาเขายังเป็นหนึ่งในชื่อที่คุ้นเคยที่ถังวูหลินเห็นซึ่งเป็นฝ่ายที่เป็นกลางหนึ่งในผู้นำฝ่ายที่เป็นกลาง สวัสดีสวัสดีฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าตอนนี้คุณเป็นช่างฝีมือเซียนพนักงานไม่กล้าตำหนิถังวูหลินที่ไม่แขวนตราไว้ในตอนแรก จริงๆแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นเนื่องจากชั้นนี้มีคนน้อยเกินไปถังวูหลินจะไม่ให้หลินสวมตราไม่เช่นนั้นเขาจะถูกมองว่าเป็นสัตว์หายากไม่ใช่หรือ ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลฉันแค่มาทำหน้าที่แทน ฉันต้องไปชั้นไหน พนักงานเกือบจะวิ่งออกมาจากด้านหลังเคาน์เตอร์ฉันจะพาคุณไปที่นั่น นักบุญช่างฝีมือนั่นคือช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์มีช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่นี่จริงหรือ ว่ากันว่ากองทัพของรัฐบาลกลางได้ริเริ่มที่จะติดต่อกับช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ทุกคนในสมาคมของเรา โดยหวังว่าพวกเขาจะสามารถมีส่วนร่วมในสงครามได้ และเงื่อนไขที่ให้นั้นช่างใจกว้างมากแม้แต่ในหมู่พวกเขายังมีวิญญาณระดับสีดำเทียมที่พัฒนาขึ้นใหม่โดยเจดีโอนวิญญาณเป็นราคาด้วยฉันไม่รู้ว่าอันนี้พลาดไปได้ยังไง ทั้งวูหลินมีหูที่ดีมากเขาได้รับวิญญาณสีดำเทียมเป็นรางวัลหรือไม่สหพันธ์ยินดียอมแพ้จริงๆอย่างไรก็ตามราคาของวิญญาณระดับสีดำเทียมนี้ต้องสูงลิบลิ่วในแง่ของการวิจัยจิตวิญญาณเจดีโอนวิญญาณนั้นดีที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ต้องบอกว่าสถานะปัจจุบันของหอวิญญาณไม่สามารถแยกออกจากการมีส่วนร่วมในการวิจัยวิญญาณของพวกเขาเองการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จของวิญญาณประดิษฐ์ใหม่ทุกตัวหมายถึงการปรับปรุงความแข็งแกร่ง โดยรวมของโลกแห่งปรมาจารย์วิญญาณหลังจากเชี่ยวชาญสิ่งเหล่านี้แล้วแถมยังไม่มีสัตว์วิญญาณอยู่บนแผ่นดินใหญ่เลยด้วยซ้ำปรมาจารย์วิญญาณเกือบทั้งหมดถูกจำกัดโดยหอวิญญาณในระดับหนึ่ง ตัวอย่างเช่นหากหอวิญญาณสั่งให้ไม่ขายวิญญาณให้กับปรมาจารย์วิญญาณคนใดคนหนึ่ง มันจะส่งผลกระทบต่อการฝึกฝนของเขาอย่างมากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และฉันเกรงว่าจะต้องเผชิญกับปัญหานี้โดยตรงหลังจากสร้างวิทยาลัยเชรคขึ้นใหม่ในอนาคต ขึ้นลิฟต์ไปจนถึงชั้น 4 บนชั้น 4 มีคนน้อยกว่าชั้น 1 ไม่มีแม้แต่ห้องโถงกว้างๆมีเพียงทางเดินเท่านั้นถังวูหลินคงรู้ดีว่านี่ควรเป็นที่ตั้งของสตูดิโอตีเหล็กระดับสูงสุดของสมาคม จำนวนช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์นั้นหายากมากแม้แต่ในสาขาขนาดเท่าหมิงตู้ก็จะมีไม่เกิน3คนไม่ได้ สาวสวยคนหนึ่งยืนขึ้นแล้วมาหาถังวูหลินและพูดกับเขาด้วยรอยยิ้มสวัสดีช่างฝีมือผู้มีเกียรติคุณต้องการอะไรไหม ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีการรายงานตัวตนของถังวูหลินแล้ว ฉันต้องการทำงานบางอย่างและฉันต้องได้รับค่าตอบแทนเป็นเหรียญของรัฐบาลกลาง เมื่อคุณไปถึงระดับช่างฝีมือศักดิ์คุณสามารถขอรางวัลที่คุณต้องการได้โดยตรงแทนที่จะเลือกงานเอง ตกลงไม่มีปัญหาแม้ว่าหญิงสาวจะแปลกใจเล็กน้อยแต่เธอก็ตอบตกลงทันทีช่างศักดิ์สิทธิ์จะขาดเงินหรือเปล่าเธอสับสนเล็กน้อยคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณสามารถเป็นปรมาจารย์ช่างตีเหล็กได้คุณจะรวยอย่างแน่นอนเงินขาดตรงไหน โดยทั่วไปแล้ว งานส่วนใหญ่ที่ช่างฝีมือยอมรับนั้นเป็นเพราะพวกเขาต้องใช้วัสดุหายากมิฉะนั้นพวกเขาจะไม่สามารถรับมือกับปรมาจารย์ยานระดับสูงที่ต้องการโจมตีชุดเกราะต่อสู้3คำเพียงลำพัง เมื่อช่างศักดิ์สิทธิ์เคลื่อนไหวเขาจะได้เกือบทุกอย่างที่ต้องการเพื่อแลกกับมันนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมช่างตีเหล็กจึงเหนือกว่าผู้ผลิตเครื่องจักรช่างซ่อมและนักออกแบบมันหายากมาก ในไม่ช้ารายการงานก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าถังวูหลินโดยไม่มีราคาที่สอดคล้องกันอยู่เบื้องหลังเพราะช่างศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้เสนอราคาเอง ถูกต้องแล้วช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ได้ลงมือกระทำและมันประเมินค่าไม่ได้มันสามารถอธิบายได้ว่าเป็นการจงใจขึ้นอยู่กับอารมณ์นี่คือกฎของสมาคมช่างตีเหล็ก แม้ว่าถังวูหลินจะเป็นช่างฝีมือระดับเซียนมาเป็นเวลานานแต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นการปฏิบัติเช่นนี้ ดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องเงินจะแก้ได้ง่าย เลือกงาน3อย่างที่ช่างฝีมือนักบุญระดับ7สามารถทำได้สำหรับฉัน ส่วนราคาให้ทำตามราคาตลาด หลังจากที่คุณช่วยฉันประเมินแล้วแค่ให้มัน จากนั้นให้สตูดิโอแก่ฉันและช่วยฉันเตรียมวัสดุ ใช่ บริการของช่างศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีใครเทียบได้ในเรื่องความสะดวกสบายอย่างแน่นอนหลังจากที่ถังวูหลินตัดสินใจเลือกแล้ว สมาคมจะช่วยเขาในเรื่องอื่นๆค่าวัสดุจะถูกหักออกจากค่าตอบแทนที่ตามมาและวัสดุทั้งหมดจะต้องเลือกด้วยคุณภาพที่ดีที่สุด สำหรับช่างตีเหล็กในระดับ7ค่าวัสดุนั้นไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงเลย ในไม่ช้างาน3อย่างก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าถังวูหลิน ภารกิจทั้ง3นั้นเป็นงานประเภทเดียวกันและยังเป็นงานที่ช่างตีเหล็กระดับเซียนเผชิญมากที่สุดอีกด้วยรูปร่างโลหะหลอมวิญญาณ พูดง่ายๆก็คือโลหะนั้นจะถูกหลอมด้วยวิญญาณก่อนจากนั้นจึงกำหนดรูปร่างให้เป็นสิ่งที่ผู้ส่งภารกิจต้องการพูดง่ายๆคือการสร้างต้นแบบของชุดเกราะต่อสู้3คำหลังจากดูภารกิจทั้ง3นี้แล้วถังวูหลินก็อดยิ้มไม่ได้พวกมันล้วนเป็นโลหะหล่อทำลายจิตวิญญาณระดับความยากนี้เป็นระดับต่ำสุดสำหรับช่างศักดิ์สิทธิ์ เห็นได้ชัดว่าใบหน้าใหม่ของเขาทำให้พนักงานอนุรักษ์นิยมมากขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรมันบังเอิญว่าฉันไม่ได้ตีเหล็กเมื่อเร็วๆนี้ ดังนั้นมันจะเป็นการดีที่จะฝึกฝนทักษะของฉัน ในไม่ช้าเสียงเคาะอันน่าฟังก็ดังขึ้นในห้องตีเหล็กขั้นสูงเสียงที่คมชัดหวานและเต็มไปด้วยจังหวะไม่มีความบ้าคลั่งแม้แต่น้อย ทันทีที่พนักงานที่รออยู่ข้างนอกได้ยินเสียงเคาะท่าทางของพวกเขาก็ผ่อนคลายลงทันที อยู่หลานทำงานในระดับช่างฝีมือนักบุญมานานกว่า3ปีและได้พบกับช่างฝีมือนักบุญเพียง6คนเท่านั้นเมื่อเขาเห็นถังวูหลินสิ่งแรกที่เขาทำคือยืนยันตัวตนของเขา อย่างไรก็ตามไม่มีบันทึกของช่างศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ในระบบอย่างไรก็ตามสิ่งที่สามารถตัดสินได้จากการสแกนก็คือตราของช่างฝีมือนักบุญหน้าแปลกคนนี้มีจริงและเข้ากันกับตัวเขา อย่างไรก็ตามเนื่องจากสมาคมได้ปกป้องความเป็นส่วนตัวของช่างเธอจึงไม่มีทางรู้สถานการณ์ที่แท้จริงของถังวูหลินได้ ดังนั้นเมื่อเลือกงานเธอเลือก3งานที่ง่ายที่สุดสำหรับถังวูหลิน ในเวลานี้เมื่อได้ยินเสียงเคาะอันไพเราะแล้วเธอก็รู้สึกโล่งใจทันทีนี่คือช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์จริงๆถ้าไม่ใช่เพราะช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ มันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้เสียงการตีขึ้นรูปสวยงามขนาดนี้นอกจากนี้บุคคลนี้ควรเป็นช่างฝีมือนักบุญอาวุโส บางทีอาจจะอยู่ไม่ไกลจากระดับ8ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ในวัย40โดยทั่วไปแล้วช่างตีเหล็กจะดูแก่กว่าอายุจริงเนื่องจากการทำงานหนักบางทีเขาอาจจะยังไม่อายุ40ปีเหรอ ช่างศักดิ์สิทธิ์อายุน้อยเช่นนี้แม้จะอายุมากขึ้นก็ยังยอมรับได้ท้ายที่สุดหากผู้หญิงสามารถเป็นช่างฝีมือระดับเซียนได้นั่นคงจะ หญิงสาวคิดอย่างบ้าคลั่งแล้วตรงกันข้ามกับเธอถังวูหลินซึ่งอยู่ในสถานะปลอมแปลงได้เข้าสู่สภาวะที่มีสมาธิและความว่างเปล่าสูง เมื่อระดับพลังยุทธของเขาดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากอิทธิพลของสายเลือดของราชามังกรทองถังวูหลินค้นพบว่าในฐานะช่างตีเหล็กทุกสิ่งที่เขามีสามารถรวมเข้ากับการหลอมได้แม้ว่าจะเป็นเลือดและออร่าของเขาเองก็ตาม อะไรคือความแตกต่างระหว่างช่างตีเหล็กระดับ7และช่างตีเหล็กระดับ8ไม่ใช่แค่ว่าโลหะแห่งจิตวิญญาณสามารถนำมาใช้เพื่อสร้างโลหะผสมที่หล่อหลอมวิญญาณได้อีกต่อไปแล้ว แต่มันอยู่ที่ว่าใครๆก็สามารถผสมผสานพรสวรรค์ของตนเองเข้ากับโลหะได้หรือไม่โดยให้ชีวิตและจิตวิญญาณแก่โลหะและพรสวรรค์ด้วย เหตุผลที่ถังวูหลินยังคงเป็นช่างตีเหล็กระดับ7ก็เนื่องมาจากความแตกต่างนี้ แต่สิ่งนี้ต้องอาศัยการทำงานหนักการปลอมแปลงอย่างต่อเนื่องและความเข้าใจในตนเองและการปลอมแปลงก่อนที่จะบรรลุผลสำเร็จ ตัวอย่างเช่นเมื่ออาจารย์ของเขามู่เฉินหลอมโลหะหลอมวิญญาณเขาก็สามารถรวมเอฟเฟกต์พิเศษบางอย่างของพลังของเขาเข้ากับโลหะได้ ดังนั้นโลหะหลอมวิญญาณที่เขาสร้างขึ้นจึงเหมาะสมที่สุดสำหรับปรมาจารย์วิญญาณคุณสมบัติไฟหรือปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ที่ไม่ขัดแย้งกับคุณสมบัติธาตุ ชุดเกราะต่อสู้3คำที่ทำจากโลหะหลอมวิญญาณของเขาจะมีคุณลักษณะการเผาไหม้และพลังโจมตีของมันจะมาพร้อมกับการโจมตีด้วยคุณสมบัติไฟมันยังแข็งแกร่งมากและไม่ใช้พลังวิญญาณ นี่เทียบเท่ากับการเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้โดยตรงและสามารถจินตนาการถึงผลกระทบของมันได้ และถังวูหลินก็เริ่มตระหนักถึงความสามารถนี้แล้วก่อนหน้านี้เขาเพิ่งมีรอยขีดข่วนเพียงผิวเผินในเรื่องนี้ ยังมีหนทางอีกยาวไกลในการตระหนักและเข้าใจวิธีการบูรณาการพรสวรรค์ของตัวเองเข้ากับมัน อย่างไรก็ตามวันนี้แตกต่างออกไปเมื่อเขาเริ่มตีเหล็กครั้งแรกเขารู้สึกว่าเขาแตกต่างจากเมื่อก่อน ตอนที่1137ฉันชื่อกู่เย่ ในพื้นที่โดยรอบ องค์ประกอบต่างๆรอบตัวเขาอย่างตื่นเต้นและเขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบโลหะอย่างชัดเจน พลังทางจิตวิญญาณในระดับอาณาจักรจิตวิญญาณทำให้เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น องค์ประกอบทางธรรมชาติต่างๆรอบตัวเขามาพร้อมกับการตีเหล็กของเขาและจริงๆแล้วพยายามมีอิทธิพลต่อโลหะอย่างต่อเนื่อง เขาสามารถสัมผัสได้ถึงผลกระทบที่แท้จริงและการเปลี่ยนแปลงของความผันผวนของสายเลือดบนโลหะระหว่างลมหายใจขององค์เขานี่คือประโยชน์ของพลังจิตที่แข็งแกร่ง พลังจิตที่แข็งแกร่งสามารถสะท้อนและส่งผลกระทบต่อความสามารถของปรมาจารย์วิญญาณได้เกือบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้หรืออาชีพย่อยอื่นๆจะมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เมื่อพลังจิตแข็งแกร่ง ดังนั้นปรมาจารย์วิญญาณเกื้อเทือบที่มีความสามารถดีเยี่ยมในอาชีพย่อยจึงมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอสมควรอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ในระดับช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ แทบไม่มีช่างตีเหล็กคนไหนที่สามารถพัฒนาพลังทางจิตวิญญาณของพวกเขาให้ไปถึงระดับอาณาจักรวินได้ เช่นเดียวกับมู่เฉินครูช่างฝีมือมือสักคนแรกของถังวูหลินเขาอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าของการฝึกฝนทางจิตวิญญาณสำหรับช่างตีเหล็กนั่นก็เพียงพอแล้ว ถังวูหลินใช้การฝึกฝนทางจิตวิญญาณของเขาในโลกแห่งวิญญาณเพื่อทำความเข้าใจความลึกลับของการหลอมโลหะและจิตวิญญาณของเขาก็จมอยู่ในความเข้าใจเรื่องโลหะอย่างสมบูรณ์ ความเข้าใจแบบนี้สามารถทำให้ทั้งคนและโลหะของเขาเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ในระดับของการหลอมวิญญาณ ทุกครั้งที่ทำการหลอมวิญญาณจะเทียบเท่ากับการสร้างหรือมอบชีวิตและภูมิปัญญาให้กับโลหะด้วยเหตุนี้จำนวนช่างตีเหล็กระดับสูงจึงน้อยกว่านักออกแบบผู้ผลิตและช่างซ่อมมาก รูปแบบชีวิตโลหะที่เต็มไปด้วยชีวิตและความเฉลียวฉลาดได้รับการออกแบบผลิตและซ่อมแซมให้กลายเป็นชุดเกราะหรือเครื่องจักรกระบวนการต่อมาเป็นเพียงการสร้างรูปร่างแต่มีเพียงกระบวนการแรกเท่านั้นคือการสร้างสรรค์ ถังวูหลินอยู่ในระดับ7มาระยะหนึ่งแล้วเขามีความเข้าใจอย่างดีเยี่ยมเกี่ยวกับการตีเหล็กแต่ถึงอย่างนั้น เขาเพิ่งเข้าไปในประตูเพื่อสร้างชีวิตเท่านั้น ความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับพลังชีวิตในเส้นทางปีศาจและทุกการหลอมหลังจากเข้าสู่ระดับช่างฝีมือเซียน ทำให้เขาได้รับประสบการณ์ที่สำคัญมากทำให้เขาก้าวต่อไปในระดับเซียนช่างฝีมือได้ แต่สิ่งที่เริ่มต้นจริงๆที่ทำให้เขาย้ายจากช่างฝีมือนักบุญระดับ7ไปสู่ช่างฝีมือระดับ8ก็คือในขณะนี้พลังทางจิตวิญญาณของอาณาจักรแกร่งจิตวิญญาณทำให้เขาสามารถสื่อสารกับองค์ประกอบโลหะทุกอย่างได้อย่างเต็มที่ และสัมผัสกับองค์ประกอบโลหะและอื่นๆองค์ประกอบทางธรรมชาติอย่างละเอียดอ่อนยิ่งขึ้นความแตกต่างในองค์ประกอบยังนำไปสู่ความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและความรู้สึกต่อเนื่องในประสบการณ์นี้ ในเวลานี้เขาเป็นเหมือนพ่อแม่ตีโลหะต่อหน้าเขาเปลี่ยนแปลงตัวอ่อนและฉีดยีนของตัวเองอย่างต่อเนื่อง กระบวนการตีขึ้นรูปนั้นยาวนานและยาวนาน แต่ในการรับรู้ของถังวูหลินมันกินเวลาเพียงชั่วครู่ เมื่อรัศมีอันนุ่มนวลและความผันผวนของจิตใจที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและสติปัญญาปกคลุมไปทั่วร่างกายของเขาและให้ข้อเสนอแนะแก่เขา ถังวูหลินหายใจเข้าลึกๆหยิบค้อนเงินหลอมวิญญาณในมือกลับมา และมองดูโลหะตรงหน้าด้วยรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขาเขาเอื้อมมือซ้ายออกแล้วกดเบาๆบนโลหะเงินที่ดูธรรมดาทันใดนั้นฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้น โลหะสีเงินค่อยๆอ่อนตัวลงอย่างเงียบๆแผ่ขยายและไต่ขึ้นไปจากปลายนิ้วของเขาในทันใดนั้นมันก็ปกคลุมฝ่ามือของเขาจากนั้นจึงท่อนแขนข้อศอกและขยายไปจนถึงต้นแขนของเขาปกคลุมมันไว้ราวกับเกราะ สิ่งที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือถังวูหลินสามารถสัมผัสได้ถึงความชื่นชมที่มาจากโลหะอย่างชัดเจนเหมือนกับที่เด็กเห็นพ่อของเขาและแสดงความสามารถของเขาให้พ่อของเขาฟังอย่างมีความสุข ความคิดของถังวูหลินขยับเล็กน้อยและชั้นของเกล็ดรูปเพชรก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวโลหะเช่นเดียวกับรูปร่างของเกล็ดมังกรทองของเขาพวกมันดูเหมือนจริงและเกล็ดก็มีพื้นผิวของการเปิดและปิดด้วย ถังวูหลินยกมือขึ้นและเขย่าเล็กน้อยอดไม่ได้ที่จะยิ้มในเวลานี้หากเขาต้องการสร้างรูปร่างพื้นฐานของโลหะให้เสร็จเขาไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนทุบอีกต่อไป เขาสามารถสร้างและขึ้นรูปให้เสร็จสมบูรณ์ได้อย่างง่ายดายด้วยแค่ควบคุมจิตใจได้2ขั้นตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปัญหาเดียวอาจเป็นว่าคุณไม่ต้องการปล่อยมือ โลหะหลอมวิญญาณทุกชิ้นให้ความรู้สึกเหมือนเป็นลูกของตัวเองมันค่อนข้างลังเลที่จะมอบลูกของตัวเองให้คนอื่น ไม่น่าแปลกใจที่อาจารย์มู่เฉินเกยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่ายิ่งระดับของช่างตีเหล็กสูงขึ้นเท่าใดเขาก็ยิ่งเต็มใจที่จะขายงานตีเหล็กน้อยลงเท่านั้นฉันเกรงว่านี่คือเหตุผล งานหลอมเสร็จสมบูรณ์อย่างรวดเร็วแม้ว่าจะเป็นเพียงข้อกำหนดในการหลอมวิญญาณที่ค่อนข้างธรรมดา แต่ในระดับนี้หากคุณแลกการหลอมวิญญาณเป็นเงินมันก็ยังคงเป็นผลรวมทางดาราศาสตร์และมันก็ไม่มีค่า เป็นเวลาเย็นแล้วที่เขาออกมาจากห้องตีเหล็กไม่เพียงแต่มีเวลาสำหรับการตีเหล็กเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่ยังเป็นเวลาที่เขาจะต้องคิดและตระหนักอีกด้วย สำหรับเขาเวลาตอนนี้ตึงเครียดมากกว่าเมื่อก่อนมากและไม่มีโอกาสมากมายที่จะเข้าใจการตีขึ้นรูปอย่างลึกซึ้งเหมือนทุกวันนี้แต่การตีเหล็กในวันนี้มีประโยชน์กับเขามาก ถังวูหลินรู้สึกได้ว่าเมื่อเขาสามารถรวมจิตวิญญาณแห่งโดเมนเข้ากับการหลอมได้อย่างสมบูรณ์ เขาจะสามารถก้าวไปสู่ระดับที่ 8 ของช่างฝีมือเซียนได้อย่างแน่นอน นั่นเป็นระดับที่ช่างตีเหล็กจำนวนนับไม่ถ้วนไม่สามารถเข้าถึงได้หลังจากไล่ตามมาตลอดชีวิต เจ้าหน้าที่นำผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปจากถังวูหลินและนำไปที่ห้องทดสอบพิเศษเพื่อการตรวจสอบที่แม่นยำการหลอมวิญญาณไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยและมีคุณค่าอย่างยิ่งเมื่อเกิดการปลอมแปลงขึ้นไม่เพียงแต่จะสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับสมาคมช่างตีเหล็กเท่านั้นแต่ยังสร้างความเสียหายให้กับชื่อเสียงของสมาคมช่างตีเหล็กอีกด้วย ถังวูหลินถูกนำตัวไปที่ลาว VIP เพื่อรอและเขาก็ใช้เวลานี้เพื่อคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเคยปลอมแปลงมาก่อน ไม่นานหลังจากนั้นเมื่อมีการเคาะประตูพนักงานต้อนรับคนก่อนกลับไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแต่เป็นชายสูงวัย ดวงตาของชายชราเป็นประกายสดใสและทันทีที่เขาเข้าไปในประตูดวงตาของเขาก็จ้องมองไปที่ถังวูหลิน ฉันขอถามนามสกุลของคุณได้ไหม โดยทั่วไปฉันรู้จักช่างฝีมือนักบุญทุกคนในสมาคมแต่โปรดยกโทษให้ฉันด้วยที่ไม่คุ้นเคยกับพวกเขา ชายชราพูดตรงประเด็น จากประสบการณ์ของถังวูหลินเขารู้โดยไม่ต้องถามว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเขาควรเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำและเขาอาจเป็นหัวหน้าของสมาคมช่างตีเหล็กหมิงตูด้วยซ้ำไม่เช่นนั้นเขาจะไม่รู้ว่าเขาเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำถ้าเขารู้ว่าเขาเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์จะไม่พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เท่าเทียมเช่นนั้น ถังวูหลินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่าฉันมาสายและเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ ฉันเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เจิ้นหัวก่อนที่ฉันจะกลายเป็นลูกศิษย์ครูไม่อนุญาตให้ฉันเผยแพร่คำได้อย่างอิสระฉันเพิ่งมาเป็นลูกศิษย์ ขณะที่เขาพูดเขาก็มอบตราที่แขวนอยู่บนหน้าอกของเขา ชายชรารับตราและสัมผัสได้ครู่หนึ่งใบหน้าของเขาแสดงความเคารพทันทีเขาจะจำเทคนิคการตีของปรมาจารย์ช่างฝีมือไม่ได้ได้อย่างไร ชายชราหัวเราะแล้วพูดว่าคุณก็เป็นลูกศิษย์ของประธานไม่น่าแปลกใจเลยที่คุณสามารถสร้างงานหลอมวิญญาณที่โดดเด่นได้ขนาดนี้ฉันโชคดีที่ได้เป็นประธานสาขาหมิงตู้เหยาหลิงก่อนจะถามอะไรอีก นามสกุลของคุณ ถังวูหลินยิ้มและพูดว่าฉันชื่อกู่เย่ เขาอยากจะบอกว่าชื่อของเขาคือหลงเย่แต่เมื่อเขาพูดเขาก็ใช้ชื่อของกู่เย่โดยไม่รู้ตัวแม้แต่เขาก็แปลกใจเล็กน้อยและในเวลาเดียวกันเขายังใช้ชื่อของกู่เย่โดยไม่รู้ตัวด้วยความขมขื่น กู่เย่เหยาหลิงคิดกับตัวเองเป็นชื่อที่ไม่คุ้นเคยจริงๆดูเหมือนว่าบุคคลนี้น่าจะเป็นศิษย์ลับของประธาน เมื่อพิจารณาจากอายุของเขาเขามีอายุมากที่สุดประมาณ40 ปี เมื่อพิจารณาจากเทคนิคการตีขึ้นปรูและความสำเร็จของเขาเขาใกล้เคียงกับระดับช่างฝีมือเซียนระดับ8มาก เขาอาจเป็นช่างฝีมือเซียนระดับ8ด้วยซ้ำ มันคือเพียงเพราะงานตีเหล็กนั้นง่ายเกินไปจนเขาไม่สามารถแสดงความแข็งแกร่งในการตีเหล็กของเขาได้อย่างแท้จริง เป็นเรื่องยากที่พี่กูจะมาที่สาขาหมิงตูของเรา แต่เขาต้องอยู่ต่อไปอีก 2-3 วันเพื่อให้คุณและฉันสามารถสื่อสารได้มากขึ้น ฉันไม่ได้เจอท่านประธานมานานแล้วเขาสบายดีไหมเหยาหลิงถาม